สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามช่องช้างเผือก Official นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ วันนี้นะครับ ได้นำพระดีๆนะครับ พระปิดตานะครับ เนื้อผงนะครับ รุ่นแรกนะครับหลวงบุญชูหรือหลวงพ่อชูนะครับ วัดหัวว่าวจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ อันนี้ปิดทองนะครับ ด้วยนะครับ เป็นพระดีๆนะครับ ที่หายากนะครับ อันนี้เนื้อนะครับ ผสมผงกระดูกผีนะครับเจ็ดป่าช้านะครับ เพราะว่าวัดหัวว่าวนะครับ ถ้าตามประวัตินะครับ ผีดุมากนะครับ หลวงพ่อก็เลยคิดว่าจะทำยังไงปรับ ผีได้นะครับ ก็เลยหาส่วนมวลสารต่างๆนะครับ มาผสมนะครับ เพื่อปรับผีดุนะครับ ก็เลยนะครับ ได้เรียนวิชานะครับกับหลวงพ่อฉายนะครับ เรียนจบนะครับ ก็หาส่วนผสมนะครับ มาทำเป็นพระนะครับปิดตานะครับ ก็ไปปราบกันปรากฏว่าสำเร็จนะครับ และนะครับ หลวงพ่อเพนะครับ ได้มาขอเรียนวิชานะครับ กับหลวงพ่อบุญชูหรือหลวงพ่อชูนะครับวัดหัวว่าวนะครับ ได้เรียนวิชาต่างๆนะครับ เพื่อกลับไปทำพระนะครับ สร้างพระนะครับ และได้นำมวลสารต่างๆนะครับ มาทำพระนะครับ หลวงพ่อแพรก็ได้เรียนมาหลายที่นะครับ รวมทั้งวัดพระปางนะครับ ชันสูตรจังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะครับ เรียนร่วมกับพ่อกวยนะครับ พระโคสิตนะครับ ได้เรียนวิชาหลายๆด้านนะครับ ได้นำมาปลุกเสกพระนะครับ ทั้งด้านเมตตามานิยมและคงกระพันนะครับ เรามาดูเนื้อพระหลวงพ่อบุญชูหลวงพ่อชูวัดหัวว่าวนะครับ ครับ เห็นได้ว่านะครับ ส่วนผสมมวลสารต่างๆนะครับ สมผงกระดูกเจ็ดป่าช้านะครับ หรือเอ็นสีขาวๆนะครับ ผงกระดูกนะครับ และปิดทองนะครับ ลงไปนะครับ อันนี้เนื้อจะเหี่ยวย่นนะครับ หากเป็นพระมีอายุมากนะครับ ความเก่านะครับ ดูความเก่านะครับ พระปิดตานะครับ พ่อชูหรือพ่อบุญชูนะครับ เป็นวิชาหลายด้านนะครับ ทั้งเมตตานะครับ นิยมนะครับ แล้วก็ด้านปราบผีนะโดยเฉพาะนะครับ นี่ผงกระดูกนะครับ ยังติดอยู่นะครับ โดยปั๊มการกดพิมพ์นะครับ ของพระไหนก่อนนะครับ ครับ นี่ครับ สิงห์บุรีก็อยู่จังหวัดภาคกลางนะครับ ของประเทศไทยนะครับ นอนพระเทนะครับ ปิดทองด้วยนะครับ ตามเก้านะครับ ผมก็ดูผียังอยู่นะครับ เต็มด้วยมวลสารต่างๆนะครับผงเจ็ดป่าช้านะครับ ด้านหลังนะครับ พระปิดตาที่หาดูได้ยากนะครับ คนรุ่นหลังจะไม่รู้จักกันนะครับ เลยนำมานะครับ ความเหี่ยวย่นของ เนื้อพระมวลสารต่างๆนะครับ ที่ฝังอยู่ใน องค์พระองค์นี้นะครับ ความเก่าความเหี่ยวย่นนะครับของเนื้อ ขอบข้างนะครับ ย่นนะครับ มวลสารนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ และก็ช่อง TikTok ช้างเผือกนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งเพื่อติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ตามครับ คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆ มานำเสนอนะครับ สวัสดีครับ